ปันพยายามไม่คิดถึงมันมากนัก คืนวันนั้น เขาตั้งใจจะอ่านหนังสือเตรียมสอบ แต่จิตใจกลับไม่สงบ ความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นในห้อง ทุกครั้งที่หลับตาหรือหันไปมองคอมพิวเตอร์ ความรู้สึกเย็นวูบวาบและกลิ่นเทียนจางๆ ก็ลอยมาแตะจมูกดูตลอดทั้งที่ไม่ได้จุดอะไรเลย ปันรู้สึกหนาวสั่นจนต้องห่มผ้าหนาๆ ทั้งที่อากาศในห้องไม่ได้เย็นเลย เขานอนพลิกตัวไปมาอยู่นาน ก่อนจะเผลอหลับไปในที่สุด กลางดึกคืนนั้น ปันฝันว่าตัวเองนั่งอยู่ในโลงศพสีขาว โลงถูกวางไว้ตรงกลางศาลาวัด มีพระภิกษุห่มผ้าสีเหลืองนั่งล้อมรอบ เขาได้ยินเสียงสวดมนต์เป็นภาษาโบราณ ที่จับใจความไม่ได้ แต่กลับฟังดูคุ้นเคยอย่างประหลาด เสียงพระนำสวดก้องชัดในฝัน และเป็นเสียงเดียวกับที่ได้ยินจากอีบุ๊ก เจปรากฏตัวอยู่ข้างๆในฝันด้วย หน้าตาเจดูเคร่งเครียดผิดปกติ เจหันมามองเขาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเบาว่า แกแน่ใจหรือว่าแค่หนังสือธรรมะมันจะไม่มีอะไรเลย ปันอยากตอบแต่กลับพูดอะไรไม่ออก เขาพยายาม